เด็กชายบิ๊กปทุมครับ ควายงาม ควายพ่อพันธุ์ครับ เปิดรับผสมจริงนะครับ 2,000 บาทนะครับ ประกัน 3 ครั้งนะครับ สายพันธุ์นะครับ เพิ่นจะเป็นลูกชายของเจ้าบิ๊กอุทัย บวกแม่ใบปอนะครับ เป็นควายสายอ่าง 156 นะครับ แม่เพิ่น เพิ่นก็มีถ้วยมีหยังหลายหลายสนามนะครับตอนนี้ ผู้ใดอยากมาผสมอยู่นะครับ พิกัดนะครับ อยู่บ้านท่าสองคอนนะครับ ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ 2,000 บาทครับ ประกันให้ 3 ครั้งนะครับ แก่มานะครับ เบอร์โทรนะครับ 0942794718 นะครับ ถ้าอยากได้ลูกชายหล่อๆ นะครับ